เออเซิร์ฟจะได้ไม่เต็ม อ่า เฮ้ย อะไรอ่ะ มี restore อะไรวะเนี่ย restore data อะไรวะ ไม่รู้เล่นไม่เป็น เอ้ยเอ้ยแล้วแล้วผมมาอยู่ในเอ้าแล้วติดอยู่ในนี้วะเฮ้ย เอาเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยออกไปได้เฮ้ยเอาเอาตกตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นยังไงวะ เออ เอาวะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยวนะ มันเหลือยี่สิบวิเองอ่ะไม่ได้สร้างอะไรแล้วแหละเดี๋ยวผมขอไปเกาะอยู่กับชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วกันไม่แต่ประเด็นคือตอนนี้ผมเข้าบ้านใครไม่ได้แล้วซวยแล้วเฮ้ยอยู่ยังไงอ่ะ ขึ้นยังไงครับตรงนี้เหรอเออเอาเฮ้ยอย่าอย่าบล็อกกันนี่เฮ้ยไปด้วย ขออยู่ด้วยเอาซวยแล้วเฮ้ยขออยู่ด้วยคนเอาซวยแล้วไง เอออยู่กับไอ้นี่ก็ได้วะดูแล้วเฮ้ยรอก่อนรอก่อนไปด้วยไปด้วย เออเอออยู่อยู่กับนี่แหละน้องเกสนี่แหละไป น้องเกสเออน้องเกสสู้ๆเอ้ยน้องน้องเกสไปด้วยเดี๋ยว ขอเข้าไปด้วยดิ เออ เออมันนั่งไม่ได้อ่ะมันติดอ่ะ เออ เออเออเออได้แล้วได้แล้วไปไปน้องเกสเอออยู่กับน้องเกสนี่แหละชีวิตน่าจะรุ่ง เออ เอาน้องเกสมันอะไรวะเนี่ย เจริญ แตกแล้วโอ้โห กลายเป็นซอมบี้อีกโอ้โหดูดิน้องเกสแม่ง หวังพึ่งไม่ได้เลยเอ้ยไม่เป็นไรเราเป็นซอมบี้กันแล้ววะ เอาเคลี้ยงใส่ไอ้ข้างบนใช่ไหม เคลี้ยงเอาเราจะเคลี้ยงใส่เขาแล้วมันระเบิดใส่ตัวเองล่ะเฮ้ย นี่เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดใหม่ก่อนเกิดใหม่ก่อนเอ้ยเคลี้ยงยังไงวะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ เออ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 เอาเอ้ยมันระเบิดใส่ว่ะเอ้ยสวยแล้วเอา ทำไงวะเนี่ยกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะมีคนเหรอ อ๋อเออเกิดตรงนี้ก็ได้วะ เอาวะเฮ้ยเพลงมันๆดีกว่าเปิดเพลงดังๆหน่อย เฮ้ยคนมันสู้ว่ะสู้ชีวิตว่ะ มานี่เลยมานี่เลย อุ้ยอือหืออือหืออุ้ยอุ้ยเออเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยจะระเบิดแล้วโอ้โหมันทำไงวะเนี่ย ชีวิต ไอตัวนี้มันดุจริง เฮ้ยตรงนี้มันระเบิดอะไรตูมตามมา เฮ้ยตรงนี้ก็มีอะไรก็ไม่รู้ โอ้มันหอคอยว่ะ มันก็สูงเกิน สูงไป เออ อ๋อคุยยังไม่ได้ต้องเป็นแบบคาร์บอมงี้เหรออ่าได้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 คาร์บอม คาร์บอมมาแล้ว บึ้มเข้าไปเอ้านี่มันซอมบี้นี่หว่า พวกเดียวกันเหรอ ปะโทเฮ้ยเดี๋ยวเราไประเบิดบ้านเขาดีกว่า นี่แหละเราต้องระเบิดจากรากฐาน เออ ระเบิดจากรากฐานได้ไหม ไหนไหนไหน ไอ พี เอาดิ เออเอาเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันละเออเนี่ยระเบิดจากรากฐานตรงนี้แหละ เอออุ้ยฐานมันแข็งว่ะ เฮ้ยเฮ้ยแต่ได้ได้ผลอยู่ได้ผลอยู่ฐานมันเริ่มพรุนแล้วเอาแล้วเราระเบิดตรงไหนนี่ตรงนี้ใช่ไหม เออนี่ฐานมันเริ่มพรุนแล้วโอ้โหแต่มันมันขึ้นยังไงวะเราต่อตัวขึ้นไปได้ไหม ต่อตัวขึ้นไปไม่ได้วะ เอ้ยใครมาสร้างนี่วะน้องนูบนี่วะเออเออเอ้ยเอา เฮ้ย เออไอพีทำดีเอาเอาทำไมกลายเป็นกระดูกไปแล้ววะเฮ้ย เอาตัวกลายเป็นกระดูกไปแล้ว เออเออเออเดี๋ยวเราต้องทำลายจากรากฐานมา ไป เอาเราไม่จุดเหรอเฮ้ย เออทำลายจากรากฐาน เอาฐานมันยังเหนียวแน่นอะไรกันขนาดนี้วะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอ้ยเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออเออเออฐานมันถล่มแล้วเฮ้ย เออถล่มแล้วถล่มแล้วเร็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 วเออร่วมแรงร่วมใจเออเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้มันตกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเป็นงานเริ่มเป็นงานเฮ้ยมันวิ่งหนีไปไหนละเมื่อกี้เนี้ยเห็นว่าแวบ เฮ้ย เราทำลายรากฐานว่ะมันไปไหนละ มันหนีไปไหนแล้ววะเอ้ยไอพีเร็วเฮ้ยนั่นไงนั่นไงไอ้น้องนูบนี่ว่ะเฮ้ยเราไปลุมน้องนูบก่อนดีกว่า เออเราจะได้ได้พวกเพิ่ม ไอ้น้องนูบมันหนีไปไหนแล้ววะเอาโอ้สวยแล้วโอ้โหแตก เฮ้ยตอนนี้ซอมบี้สิบสี่แล้วว่ะ มันวิ่งไล่กันอยู่แถวนี้เออเดี๋ยวเราต้องไปช่วยแก๊งเพื่อนเราก่อนไอ้แก๊งเพื่อนเราเออนั่นกำลังนัวเลยกำลังนัวเลย เฮ้ยโอ้โหน้องนูมันโดดหย่อยๆว่ะเฮ้ยเราต้องล้อมอ่ะเราต้องล้อมล้อมจับล้อมจับ ไอ้ย่องย่องย่องมันย่องมันอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น เอ้ยเอาไม่โดน เอ้ยเอ้ยเออมาโถมหน่อยโถมหน่อยโหมีนักธนูด้วยว่ะแถวเนี้ย โถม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 แล้ว โถมโถมเฮ้ยอาบังนี่ว่ะอาบัง อาบังมันร้องแล้วอาบังมันร้องแล้วมันบอกไม่ไหวแล้วซอมบี้อะไรวะมันเยอะแยะไปหมดเออพวกเรามาเยอะว่ะ เออลุมลุมลุม เออเอาไว้เฮ้ยซอมบี้เป็นสิบสี่แล้วมันเหลือแค่ห้าว่ะเฮ้ย ลุยลุย เอ้ยเอาว่าบุตรเออแม่งบางทีชีวิตซอมบี้มันก็เกิดใหม่เรื่อยๆอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเริ่มอยากเป็นซอมบี้แล้วว่ะ ไหนไหนมันอยู่ไหนอะ ไอ้นั่นมันซอมบี้ตัดไอ้นี่นี่ว่ะเฮ้ยมันหมดแล้วอะมันไปไหนหมดแล้ว ไอ้ไอ้บ้านเนี้ยไอ้บ้านเนี้ยบ้านเนี้ยมันหลังใหญ่ว่ะ เอานี่ไงนี่ไงไอ้บ้านเนี้ยคนอยู่เยอะเลย เราต้องจัดการ เออเออต่อตัวขึ้นมาเฮ้ยต่อตัวได้นี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ามันแตกแล้วมันแตกแล้วเข้าไปเลยจัดการมันพวกเรา แก๊งซอมบี้ ลุยลุยลุย เร็วเร็วเร็วบ้านมันแตกแล้วมันหนีไปไหนแล้ววะ หนีไปไหนแล้วหนีไปแล้วตามล่าเอ้ยนี่นี่ว่าน้องนุ๊บน้องนุ๊บ น้องนุ๊บนี่แน่น้องนุ๊บ เฮ้ยน้องนุ๊บมันยังไม่แตกว่ะ ต้องตามต้องตามตามล่าน้องนุ๊บก่อน โดดเดี๋ยวหย่อยอยู่อ่ะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยไอ้ธนูไอ้ธนูย่องย่องก่อน เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วแอบกัน เฮ้ยเร็วเร็วมาล้อมจับมันเร็วพวกเรายูตะยูตะเร็วล้อมจับล้อมจับพวกเรา ลุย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 เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องว่ะมีซอมบี้มีดาบก็มีว่ะเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเฮ้ย เวลาจะหมดแล้วพวกเรา เร็วเร็วเร็วเอาหน่อยเอาหน่อยลุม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 เออเฮ้ยขาดสองขาดสอง โอ้โห human win ว่ะ โอ้เอ้ยอีกนิดเดียวว่ะโอ้โห เฮ้ยสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยเพลินเพลินดีเหมือนกัน